ทำไมเขาถึงกระโดดเข้ามาที่ธุรกิจ Legacy นี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณจีรนุชธรรมโหรนักธุรกิจระดับ Amethyst Manager ค่ะ
ค่ะขอบคุณน้องหมูมากเลยค่ะ โชคดีไม่ใช่โชคช่วย โชคดีเป็นการเตรียมตัวให้พร้อมมาเจอโอกาสจึงก่อเกิดคำว่าโชคดีนะคะ ตัวนี้เองเป็นคนที่ไม่ไม่มีลาภลอยนะคะ เป็นคนที่เรียกได้ว่าไม่ไม่เคยมีแบบโชคนะคะ แต่ว่าโชคดีที่ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ตลอดเส้นทางของเรานะคะ เรามีโค้ชที่ เป็นคนที่ให้โอกาสเรานะคะ ขอขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคนที่อยู่เคียงข้างตลอดเส้นทางของนิดหน่อยนะคะ ก็คือพี่อ้อนะคะ โค้ชนุ่นโค้ชตีเบิร์ดโค้ชเตียงโค้ชชมพู่ค่ะ นะคะ เขาบอกว่าเก่งยังไงก็ไม่เห็นหางคิ้วตัวเอง เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ล่ะค่ะทำให้เราเห็นทิศทางในการทำธุรกิจมากขึ้นนะคะ เพื่อมามาให้เรารู้จักกันมากขึ้นนะคะ นี่หน่อยอยากจะเริ่มเล่าชีวิตของตัวเองเผื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครบางคนนะคะ เขาบอกว่าเกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่ที่แย่ ก็ดีได้ เกิดในที่ที่ดี แย่ถมไป เกิดในที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดีค่ะ จีรนุชธรรมโหนะคะ นักธุรกิจเลกาซี่ แล้วก็เป็นเจ้าของโรงพยาบาลนะคะ เพื่อให้พวกเราเนี่ยรู้จักนิดหน่อยมากขึ้นนิดหน่อยขอเล่าเรื่องผ่านสไลด์นี้นะคะ นิดหน่อยเองนะคะ เป็นคนกรุงเทพแต่กำเนิดแต่ไปเกิดที่มหาสารคามนะคะ ก็เกิดกลางทุ่งมหาสารคามเลยนะคะ ก็คือเกิดกลางท้องไร่ท้องนาเลยนะคะ โชคดีที่คุณพ่อคุณแม่รับราชการ เราก็จะถูกหล่อหลอมว่า ตั้งใจเรียนนะลูกจะได้เป็นเจ้าคนนายคน พ่อแม่นะ มีแค่น้ำซึมบ่อทราย ไม่มีเงินทองให้ลูกเป็นมรดก มีแค่การศึกษาตั้งใจเรียนนะลูกนะคะ คำพูดเหล่านี้ล่ะค่ะทำให้นิดหน่อยรู้สึกว่าเราจะต้องสำเร็จให้เร็ว เราอยู่ต่างจังหวัดเราไม่มีไม่มีทางประสบความสำเร็จ ตั้งแต่อยู่ประถมแล้วนะคะ ก็ขอคุณตาว่า ขอขอไปเรียนที่กรุงเทพได้ไหม คุณตาบอกว่าความรู้น่าจะหมดตั้งแต่หมอชิดนะลูกนะ รออีกนิดนึง รออีกนิดนึงนะคะ ก็รอจนจนจบม สี่ นะคะ คิดว่าวิชาชีพที่จะทำให้เราเติบโตได้เร็วที่สุดก็คือ ทำงานในโรงพยาบาลนี่เราก็มาทำงานที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะ ตำแหน่งผู้ช่วยพยาบาลทำงานตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ปีนะคะ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นี่เลยรับเงินเดือนที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ นะคะปรบมือให้เงินเดือนนี้หน่อยได้ หลังจากนั้นเรารู้สึกว่า มันยังไม่ตอบโจทย์ในชีวิตนะคะ ก็ไปเรียนรามคำแหง เรียนคณะศึกษาศาสตร์สุขศึกษา ก็ไม่ตอบโจทย์ในชีวิตอีก ก็เลยไปเอนทรานเข้ามหาลัยใหม่ เพราะว่าอยากเป็นหัวหน้าพยาบาล เพราะว่าที่โรงพยาบาลจุฬาเขาบอกกันว่า ถ้าเราอ่ะจะประสบความสำเร็จในตำแหน่งเราต้องเป็นหัวหน้าพยาบาล แต่เราเป็นผู้ช่วยพยาบาลเนาะ เราเป็นไม่ได้ก็เอนทรานเข้าใหม่เลยนะคะ ไปอยู่ที่มหาลัยบูรพานะคะ ก็เป็นพยาบาลแล้วตั้งเป้าหมายเลยนะคะ ว่าจะต้องไปสู่ตำแหน่งสูงสุดของตำแหน่งพยาบาลให้ได้ภายในสามปีนะคะ หลังจากนั้นนี่หน่อยก็ ได้เป็นหัวหน้าพยาบาลจริงๆนะคะ แล้วก็ใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย สิบห้าปีนะคะ ตั้งแต่ตำแหน่งผู้ช่วยพยาบาล จนเป็นพยาบาลอยู่สามปี เจ้าของโรงพยาบาลเห็นแวว ส่งเรียนบริหารนะคะ นี่หน่อยใช้เวลาทั้งหมดนะคะ สิบ สิบห้าปีในการที่จะได้เงินเดือนจากจาก สองพัน กว่าบาทจนถึงแสนห้าพวกเราว่าเยอะไหมคะ เยอะเนาะ แต่ว่าเขาบอกว่าปลูกมะม่วงในที่ของคนอื่นยังไงมะม่วงไม่เป็นของเราค่ะ งานประจำมันดีนะคะ แต่เมื่อมีมีคนมาบอกว่าสายอาชีพหมอสามารถที่จะเจเนเรตรายได้ให้โรงพยาบาลได้มากกว่าพยาบาล เราเคยสร้างรายได้ให้โรงพยาบาลสูงสุดสามร้อยล้านเขาบอกว่ามันน้อยไปนะคะ ก็แบบเราเราก็เลยให้แบบทุกวิกฤตมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอค่ะ เขาก็เลยบอกว่าลดเงินเดือนแล้วกัน จากแสนห้าเหลือแปดหมื่นภายในข้ามคืนนะคะ ก็โชคดีนะคะ มีสุภาพบุรุษท่านหนึ่งปรากฏกายขึ้นมานะคะ ก็มีผู้จัดการโรงงานรองเท้าเอ็ดด้าบอกว่ามีเรื่องดีๆจะมาเล่าให้ฟัง แต่เขาก็ยังเล่าไม่เป็นก็เลยเอาคุณเตียงมาเล่า ตอนนั้นนะคะ เจ้าของโรงพยาบาลค่ะ อยากทำเครือข่ายพอดี ท่านก็บอกว่าอ่ะลดเงินเดือนก่อน เดี๋ยวเครือข่ายมันเกิดแล้วจะเพิ่มให้ จะให้เป็นต้นสายเลย เอาไปหาคนมาทำนะ ก็ให้คุณเตียงอะค่ะ มาเล่าในโรงพยาบาล เปิดเปิดโรงพยาบาลเลย คุณเตียงถามเป้าหมายแรกอยากได้อะไร เงินเดือนหายไปแปดหมื่นอยากได้อะไรคะ อยากได้รายได้หลักแสนค่ะ คุณเตียงบอกว่าทำอย่างนี้นะพี่เราวางแผนกัน เชื่อไหมคะเพื่อนๆ คุณเตียงสามารถพานิดหน่อยเนี่ย มีรายได้หลักแสนภายในสามเดือนปรบมือให้คุณเตียงด้วยค่ะ คือนี่หน่อยต้องบอกเลยว่า คือจากบทเรียนนั้นนะคะ คือตอนนั้นเราตอนที่ก่อนที่เราจะเจอคุณเตียง เราคิดว่า เครือข่ายมันคืออะไร ตอนนั้นเจ้านายให้ศึกษา เอ็ม โอ เอ็ม มันคืออะไร คนข้างๆก็บอกว่ามึงหลอกกู กูหลอกมึงอะไรเงี้ย แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่ค่ะ พอเรามาเจอคุณเตียงอะจากวิกฤตของเรานะคะ เวลาคนเรามันจะเจออะไรสักอย่างมันจะเจอสองวิใช่ไหมคะ นี่หน่อยเจอทั้งสองวิเลยค่ะ วิแรกคือวิกฤตที่ถูกลดเงินเดือน ปรากฏว่าไม่ใช่เหมือนที่คนข้างนอกพูด มันไม่ มันไม่มีการหลอกกัน ไม่มี ไม่มีการหลอกให้สต็อกสินค้า แต่เรากลับเห็นความสวยงามด้านหนึ่งว่า โอ้ การสร้างเครือข่ายผู้บริโภคนี่มันสวยงามจริงๆ การที่เราช่วยให้ใครบางคนเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้น มันคือคุณค่า เพราะฉะนั้นอ่ะเราเรารู้เลยว่าเขาเอาความสวยงามของปรัชญาของสหกรณ์มาใช้ทำให้แบบรวมกันซื้อกินซื้อใช้แล้วเอาเงินมาปันผลกันโหเรารู้แบบนี้เรารู้สึกว่าเรามั่นใจในการแนะนำจึงส่งผลให้เราอ่ะมีมีรายได้ตามแผนที่เราวางไว้จริงๆนะคะจากบทเรียนของงานประจำอะค่ะทำให้นี่หน่อยรู้ซึ้งเลยว่ารายได้นะคะมันจะอยู่กับเราชั่วคราว แต่ค่าใช้จ่ายมันอยู่กับเราถาวรค่ะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่นั้นมานิดหน่อยไม่เคยปล่อยให้ตัวเองมีรายได้ทางเดียวนะคะก็หลายๆอย่างต้องบอกเพื่อนๆว่าวิกฤตเวลามันมามันไม่เคยเคาะประตูบอกเราใช่ไหมคะ แต่ว่ามันมาตลอดเลยวิกฤตเก่ายังไม่ทันได้หายนะคะก็บังคับให้เราออกจากงานประจำแล้วก็มาสร้างธุรกิจของตัวเองกำลังจะสร้างธุรกิจเลกาซี่อยู่ดีๆนะคะ ก็ปรากฏว่าเขาบอกว่าไม่ให้ตรวจแรงงานต่างด้าวที่กรุงเทพแล้วให้ไปตรวจที่ชายแดนแม่สอดนะคะก็ ธุรกิจนี้ก็ทำให้เรารู้จักนายจ้างคนหนึ่งของหญิงรับใช้ในบ้านชื่อวันโชติกวันด้วยนะคะ <laughs> มีโอกาสได้ดูแลแม่บ้านของพี่วันด้วยนะคะจากธุรกิจที่แม่สอดนี่นะคะก็พวกเราเห็นเห็นตัวนี้ไหมคะอันนี้คือโรงมวยคาดเชือกที่หลังคาแดงๆนะคะโรงมวยคาดเชือกที่แม่สอดนะคะก็นี่หน่อยจนทำจนเป็นเกิดคลินิกที่สาขาแม่สอดทุกครั้งที่เกิดวิกฤตมันบังคับค่ะว่าเราต้องลงทุนครั้งใหม่นี่หน่อยลงทุนครั้งหนึ่งอ่ะห้าร้อยต่อหนึ่งอ่ะห้าล้านต่อหนึ่งสาขาแต่ที่ Legacy มันลงทุนแค่ห้าร้อยเพื่อนๆนี่หน่อยเลยรู้สึกเลยว่าถ้าฉันรู้จัก Legacy แบบดีพอฉันฉันจะไม่ทำคลินิก <laughs> ก็คิดแบบนั้นมาตลอดเลยนะคะทีเนี้ยพอพอทำเสร็จกำลังไปได้ดีเพื่อนๆมองตัวเลขตามนี้หน่อยนะมันกำลังไปได้ดีจริงๆ คือนี่หน่อยมีรายได้จากการตรวจคนห้าร้อยคนนี่หน่อยมีรายได้วันละ สองแสนห้าหมื่น ทำงานแค่ยี่สิบวันจันทร์ถึงศุกร์ตามที่ด่านแม่สอดเปิดนี่หน่อยมีรายได้เดือนละห้าล้าน ถ้าเรามีรายได้ห้าล้านเดือนต่อเดือนเราคิดว่ามันหายไปเท่าไหร่ที่เรารู้สึกว่าวิกฤตคะ อ่าเนี่ยเวลามาเยอะเป็นแบบนี้เลยนะ เท่าไหร่คะให้เท่าไหร่ดี จากห้าล้านเป็นศูนย์เลยนะคะตอนที่เกิดวิกฤตโควิดนะคะ เพราะฉะนั้นเอาวิกฤตหรือวิสัยทัศน์เนี่ยอยู่ที่เรามองตอนแรกนี่หน่อยมาที่ Legacy เพราะว่าวิกฤตถูกลดเงินเดือน แต่ช่วงนั้นเราไปแบบเป็นบ้าเป็นหลังที่จะต้องแก้ที่จะต้องคิดคนเดียวกับที่ Legacy แต่ที่เนี้ยพี่วันและทีม staff นะคะช่วยคิดให้นะคะกลับมาครั้งนี้อย่างสง่างามนะคะมารอบที่สองเนี่ยมาแบบมีวิสัยทัศน์เลยนี่หน่อยมองเลยว่า Legacy ไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอดของนี่หน่อยนะคะปรบมือให้ Legacy ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะนี่หน่อยอยากจะชวนเพื่อนๆค่ะว่าเราอ่ะควรจะมีรายได้หลายๆทางนะคะเพราะว่าการมีรายได้ทางเดียวเท่ากับไม่มีทางเลือกนะคะตั้งแต่วันนั้นมานะคะที่เราเจอวิกฤตซ้ำแล้วซ้ำเล่าเราไม่ปล่อยให้ตัวเองมีรายได้ทางเดียวอีกเลยนะคะเราก็มีบ้านเช่าแบ่งคลินิกให้เช่าก็ก็ทำนะคะแต่เรารู้สึกว่ามันไม่เพียงพอค่ะมันเปรียบเสมือนในบ้านเรามีหลอดไฟหลายๆดวงดวงใหญ่คือเงินเดือนแสนห้ามันดับไป ปรากฏว่าดับหมดเลยนะคะก็ ดีไหมถ้าหากวันนี้นี่หน่อยเชื้อเชิญเพื่อนๆว่าลองมองธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งที่ใช้เงินลงทุนน้อยแต่ทำให้เรามีรายได้เข้ามาอีกทางหนึ่งนะคะ แล้วก็ณณห้องห้องนี้นี่หน่อยอยากจะเชื้อเชิญว่าเราอยู่ถูกธุรกิจ เพราะเราอยู่ธุรกิจที่เรียกว่าปัจจัยสี่คือธุรกิจสุขภาพ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีไม่ดีคนก็ไม่ปฏิเสธการมีสุขภาพดีแล้วโมเดลที่นี่แฟร์มากๆเลยตรงที่ คือบริษัทแบบทำของออกมาขายชิ้นหนึ่งสมมติว่าหนึ่งร้อยนะคะบริษัทเอาไปหนึ่งห้าสิบบาทเราได้ห้าสิบบาทนี่เรารู้สึกว่ามันคือโมเดลที่เป็น profit sharing จริงๆ ที่ชอบมากๆคือนี่หน่อยมีลูกที่นี่หน่อยรักสองคนนะคะถ้านี่หน่อยประสบความสำเร็จในธุรกิจ Legacy นี่หน่อยสามารถส่งต่อแล้วให้ลูกทำต่อได้ แล้วก็ช่วงที่ผ่านมานี่หน่อยสรุปให้ฟังสั้นๆว่านี่หน่อยใช้แค่การเริ่มต้นสามข้อของที่นี่นะคะเขามีตั้งห้าข้อแต่ว่าจริงๆสามข้อก็สำเร็จได้นะคะก็ทำตามลำดับขั้นตอนแบบนี้ค่ะสมมุติว่าเราอยากให้ลูกเราเรียนแพทย์เนาะแล้วเราก็ต้องไปมหาลัยที่มีคณะแพทย์เพื่อให้เขาอะเรียนแพทย์ได้นะคะเราอยากจะมีแฟรนไชส์ที่ชื่อเซเว่นเราก็ต้องไปเรียนที่ ซี พี On แต่ที่นี่ค่ะที่ Legacy เรามีโรงเรียนสอนธุรกิจให้นะคะ ตั้งแต่นี่หน่อยรู้จัก Legacy นี่หน่อยรู้สึกว่าลูกไม่ต้องเรียนเก่งก็ได้ลูกขอให้ลูกมีความสุขนะคะถ้าลูกไม่ชอบแพทย์ลูกก็มาทำ Legacy เริ่มมาแล้วนะคะเริ่มมาตั้งแต่สิบสองขวบแล้วนะคะก็มาอยู่ในแคมป์มาอยู่ในกิจกรรมของแม่ตลอดเวลานะคะ ในส่วนที่แบบเราเริ่มทำกับตัวเองที่จะทำเป็นตลาดดึงดูดก็คือเราเริ่มเป็นผลลัพธ์ในเรื่องของหุ่นนะคะเพื่อที่จะให้คนเห็นว่าเราเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนเยอะไหมคะ นะคะก็แบบเหมือนรกค้างเลยเนาะ <laughs> คลอดเสร็จรกก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็น Reborn Idol Gen เจ็ดด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมเก็บค่าเลือดด้วยนะคะที่เนี่ยเราเปลี่ยนแปลงสวยยันค่าเลือดเลยนะคะแล้วก็ ช่วงที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองเราก็สามารถที่จะ ศึกษาสื่อต่างๆไปได้แล้วก็ศึกษาการโพสต์แล้วก็เก็บ before after เราดีๆแล้วก็อย่าลืมที่จะเรียนรู้นะคะวิชาการต่างๆนะคะนี่เลยบอกเลยว่าการที่จะทำให้เราเกิด พี วี แล้วเกิดธุรกิจได้เนี่ย Legacy คือ routine work คือส่วนหนึ่งของชีวิตนี่หน่อยจริงๆแม้กระทั่งงานเปิดตัวโรงพยาบาลก็มีซุ้มของ Legacy ด้วยนะคะปรบมือให้ด้วยค่ะ แล้วก็นิดหน่อยรู้สึกว่าการจะทำอะไรได้นานๆเราต้องรู้สึกว่างานเรามีคุณค่านี่หน่อยได้ช่วยคนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกกระดูกสันหลังทับเส้นประสาทแล้วก็น้ำตาลขึ้นเกือบห้าร้อยนะคะหมดหวังในชีวิตนะคะเป็นเจ้าของผับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมากลับไปเปิดผับได้แล้วค่ะ อ่าแล้วก็น้องคนนี้เป็นพยาบาลนะคะก็ติดหวานมีพุงหมาน้อยนะคะตอนนี้ก็ เติบโตไปถึง Jade Manager แล้วนะคะแล้วก็นี่หน่อยสามารถปั้น Reborn Idol ได้คนหนึ่งด้วยนะคะอ่าแล้วก็คนนี้เป็นมะเร็งเต้านมนะคะตอนนี้ค่ามะเร็งปกติแล้วถึงแม้เขาจะมีรายได้จำกัดเขากินรีบอนวันเว้นวัน เพื่อรักษาสุขภาพค่ะ ล่าสุดลูกสาวที่เป็นนักกายภาพบำบัดเพิ่งซื้อให้คุณแม่ทานนะคะ นี่หน่อยได้มีโอกาสดูแลเข้าไปดูอาหารทุกมื้อของนักฟุตบอลนะคะ ว่าที่ทีมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนที่ผ่านมานี่หน่อยว่านี่หน่อยได้ครบแหละนะคะ ทั้งเรื่องของสุขภาพ การท่องเที่ยวรายได้เวลาที่ให้กับลูกสองคนนะคะ รายได้รวมๆจากธุรกิจนะคะ ประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน ค่ะเพื่อนๆต่อเดือนนะคะ โดยที่ลงทุน ห้าร้อย เนาะอ่าแล้วก็มาเรียนรู้ฟรี แล้วก็เก็บสะสมทองให้คุณแม่และตัวเองนะคะ จาก อาร์ พี แล้วก็เป็น top twenty ของบริษัท Legacy ในการทำตลาดรีบอนด้วยค่ะ ได้พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวฟรีกับทริปของ Legacy นะคะ รวมๆแล้วนะคะ โดยภาพรวมทั้งหมดตั้งแต่ตั้งแต่มี Reborn Academy มานี่หน่อยติดทุกทริปค่ะเพื่อนๆอ่าก็โดยสรุปทำไมต้องเอารูปนี้มานะคะ เพราะว่าขอขอขอเวลาเล่านิดนึงนะคะ ก็คือลูกชายอะค่ะ ก็คือเราเราเข้าใจว่าเขาเป็นเด็กปกติ แต่ว่าในทริปที่ไปรัสเซียเรารู้ว่าเขาเป็นเด็กที่ต้องดูแลพิเศษนะคะ แล้วก็ขอบคุณสังคมที่ Legacy นะคะ ที่ให้เขาแบบได้รับการยอมรับ แล้วก็เติบโตมาเป็นเด็กที่แบบมีคุณภาพช่วยเหลือตัวเองได้นะคะ ก็เรารู้สึกว่าเราเราชอบสังคมที่นี่ เพราะว่าทุกคนแบบรักและเอ็นดูลูกเราทำให้เราได้มากกว่า ยี่สิบ ทริปนะคะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายแล้วค่ะนี่หน่อยอยากบอกว่า Legacy ไม่เคยหยุดปรับตัวนี่หน่อยก็ปรับปรับตัวตาม Legacy ก็คือครึ่งปีที่ผ่านมาเราเชื่อว่าหนึ่งคนคือหนึ่งเครือข่าย เราปรับตัวทั้งออนไลน์ออฟไลน์มีร้านออนไลน์จนส่งผลให้เราอ่ะไปอยู่ใน Club Six หรือผู้มีรายได้ในการทำธุรกิจเป็นอ่าสามารถที่จะมียอดขายเป็นแสน แล้วก็ทำให้เราติดติด tip point ด้วยนะคะ ในส่วนของสาขาต่างๆมีผลไหม ก็ต้องบอกว่ามันอยู่ที่เราค่ะ ทุกอย่างก็ยังเป็นสถิติ ไม่ใช่ว่าเราจะไปบังคับพนักงานทุกคนให้ทำ Legacy ได้ แต่เราเอาโอกาสให้ทุกคน เราอยากให้เขามีรายได้มากกว่าเงินเดือน เพราะเราคงไม่ไม่สามารถขึ้นเงินเดือน ก็แบบนี้ค่ะ ล่าสุดสาขาหนองคายเขาก็ขายกาแฟอยู่หน้าคลินิกกันแบบนี้เลย <laughs> ก็นี่เลยอยากบอกว่าอยากชวนสุดท้ายแล้วค่ะ ที่นี่มันดีตรงที่ว่าไม่ต้องมีสต็อก ไม่ต้องมีเงินลงทุนสูง ไม่ต้องมีหน้าร้าน แล้วก็ต้องไม่ไม่ต้องมี staff เพราะฉะนั้นน่ะนี่เนี่ยอยากให้ตัดสินใจแล้วก็มาลองทำดูปรึกษาคนที่ชวนมานะคะ แล้วเจอกันที่ความสำเร็จเพื่อลูกเพื่อครอบครัวค่ะ
โอ้ขอบคุณพี่นิดหน่อยมากเลย